ไอเราก็สงสาร อุตส่าห์ไล่ไป กลับมาอีก กว่าจะตายเพราะจิกเงาตัวเองอะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้นนะ นานมากแล้วเนี่ย ปากคงจะพังหมดแล้วล่ะ กะเอาให้นกที่อยู่ในกระจกอะตายความคิดเขาอะ ดูนะ สู้กับเงาตัวเองเนี่ยนะ ไอตัวข้างบนก็จะไปช่วยแล้วเห็นเอา เห็นเพื่อนลุมจิกอะไรกำลังจิกอะไร โอ้ย ไล่ไปแล้วก็กลับมาอีกเนี่ย ใส่อยู่อย่างเงี้ย ตายเพราะสู้กับตัวเองจริงๆเหรอ เริ่มอ่อนแรงแล้วล่ะคุณผู้ชม เมื่อก่อนนี่โอ้โหเสียงดังป๊อก ป๊อก เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เริ่มอ่อนแล้วเริ่มหมดแรงบินแล้ว